สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SunSay ในช่วง Sayรีวิวครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังเรื่องชางชีกับตำนานลับ Ten Ring ผมเพิ่งดูจบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าไฟกำลังติดเลย ก่อนอื่นไปที่คะแนนก่อนดูครับ ผมขอให้ไว้ที่ สี่ ดาวครับ ผมพูดตรงๆนะครับว่าผมโคตรคาดหวังเรื่องนี้เลยครับ ตอนที่ได้เห็นตัวอย่างครั้งแรกนะครับ ผมว้าวมาก ผมเป็นคนชอบหนังเฉินหลงตั้งแต่เด็กๆ ผมดูมันตั้งแต่เด็กๆครับ จนผมโตขึ้นมา และผมได้เห็นว่า Marvel กำลังมีโปรเจกต์จะทำหนังฮีโร่ที่มีฉากต่อสู้ที่คล้ายๆกับหนังของเฉินหลงเนี่ย แน่นอนครับว่าผมพลาดไม่ได้อยู่แล้ว ได้แต่อวยพรขอให้ได้ดูในโรงภาพยนตร์แค่นั้นแหละครับ และผมก็ได้ไปดูมาเรียบร้อยแล้วครับ งั้นเราไปเข้ารีวิวกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่เป็นปัญหามาตั้งแต่ตอนตัวอย่างแรกออกแล้วนะครับ ก็คือเรื่องนักแสดง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวนักแสดงนะครับ ปัญหาอยู่ที่สื่อส่วนมากที่ที่มองว่าซือมู่หลิวไม่หล่อไม่เหมาะ อควาฟิน่าจะเป็นนางเอกเหรอไม่สวยเลยอะอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ตัดสินนักแสดงถ้ายังไม่ได้ดูผลงานเขา หลังจากได้ดูและผมพูดได้เต็มปากเลยว่าคุณไว้ใจมาเวลได้เลยครับ เรื่องนักแสดงเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ นักแสดงทุกคนในเรื่องทำได้ดีมากๆทุกคนเลยนะครับ เคมีของตัวชางชีและเคที่เนี่ยเข้ากันอย่างไม่มีที่ติเลย การพูดคุยการเล่นมุกกันหยอกล้อกันสองคนนี้ทำให้หนังมีสีสันขึ้นมากจริงๆครับ ตัวของซือมู่หลิวหรือว่าชางชีเนี่ยผมผมไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนะครับ ผมไม่ได้ติดตามผลงานเขาเลย แต่หลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งขวัญใจคนใหม่ของแฟนมาเวลแน่นอนครับ ด้วย character นะครับด้วยความเท่ พลังก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ คือเก่งเอาเรื่องใช้ได้เลยนะครับ ผมนั่งคิดหลังดูจบว่าถ้าชางชีร่วมสู้กับอเวนเจอร์โอ้โห แค่คิดก็มันแล้วอ่ะ เออ แค่คิดก็มันแล้ว ส่วนอควาฟิน่านะครับสำหรับเธอผมเห็นเธอบ่อยนะ จาก Ocean Eight หรือว่า Raya and the Last Dragon ก็ก็ค่อนข้างมีบทเด่นในนั้นนะครับ และเรื่องนี้เธอก็ทำได้ดีเช่นกัน ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเธอ แล้วก็มีตัวละครลับอื่นๆ มาร่วมแจมอีกเยอะนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวองจาก Doctor Strange ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ได้ spoil นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ แต่แต่นี้ไม่ได้ spoil มีในตัวอย่างนะครับ มีในตัวอย่างที่สอง ซึ่งแกก็มาไม่เยอะนะครับ แกมาเป็นแขกรับเชิญแหละ แต่โผล่มาทีไรแกแย่งซีนทุกทีเลยครับ แกเป็นตัวแย่งซีนได้ดีมากนะครับ ทั้งสองเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น Doctor Strange หรือว่า หรือว่าเรื่องนี้เรื่องชางชีเนี่ย เออ แกมีบทแย่งซีนได้สุดยอดมากเลยนะ แกแย่งซีนซะเอาตัวเด่นอะตัวตัวหลักอะไม่เด่นและแกเด่นแทนเลยอะไรประมาณเนี้ย ต่อมานะครับคือเรื่องเพลงประกอบ ไม่ว่าจะซาวด์แทร็กต่างๆ หรือว่าเพลงประกอบผมชอบนะ โดยรวมผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย และมีการใช้เพลง Hotel California ซึ่งมันเป็นหนึ่งในเพลงที่ผมฟังมาตั้งแต่เด็กอะ่ะ คือเราเราติดเพลงนี้มากตอนเมื่อก่อน ผมเกิดไม่ทันหรอกครับไอ้เพลงเนี่ยมันเก่ามาก มันเก่ากว่าผมเกิดอีกหลายปีเลย แต่ว่าแต่ว่าคนแถวบ้านเปิดก็เลยได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะครับ พอพอโตมาก็เลยติดติดเพลงนี้มาโดยปริยายนะครับ พอได้ยินในหนังเรื่องนี้ก็เฮ้ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เพราะผมจำไม่ได้ว่าในตัวอย่างมีหรือเปล่า เออผมจำไม่ได้ว่ะ แต่พอไปดูในหนัง พอไปดูในโรงแล้วได้ยินก็เออ ก็ทำให้ผมรู้สึก บวกอีกหนึ่งคะแนนอะจริตส่วนตัวเลย อันนี้ส่วนตัวมากๆ <laughs> อันนี้ค่อนข้างส่วนตัวนะครับ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือมุกตลก สไตล์หนังมาเวลมันเป็นหนังฮีโร่ที่มีมุกตลกทั้งเรื่องนะครับ ฉากตลก ฉากเอาฮาอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะ ซึ่งมันก็เป็นแนวทางเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นลายเซ็นได้แล้วนะ ของค่ายนี้ เออ ซึ่งเรื่องนี้สำหรับผมคือขำมาก ขำหลายฉากด้วย ขำแบบขำจริงๆอ่ะ คือฮาเลยฮากากเลย อาจจะมีบางมุกที่เฉพาะกลุ่ม แต่ส่วนมากผมว่าทุกคนเข้าถึงเข้าถึงมุกได้แล้วก็แล้วก็ฮาไปกับมันได้ ฉากแอคชั่นฉากต่อสู้ ผมในฐานะคนที่ดูหนังจีนกำลังภายในค่อนข้างเยอะ หนังเฉินหลงอะไรอย่างเงี้ยผมดูมาเยอะมาก แล้วผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ทำได้ดี คือสมใจผมอะเออทำได้สมใจผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ทำได้ดี ต้องบอกว่ามันมีหนัง ไม่ใช่มันมีหนังมันมี มันมีหลายครั้งหลายคราวที่ ที่หนังฝรั่งพยายามนำลายเซ็น ของหนังฮ่องกงหนังจีน มาอยู่ในหนังฮอลลีวูดอะไรประมาณนี้ ซึ่งหลายเรื่องอ่ะผมผิดหวังนะ มันไม่ค่อยโดนอ่ะ อย่างล่าสุดอย่าง มู่หลานอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า ยังไม่ถึงอ่ะ เรายังไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น เอเชียขนาดนั้น โอเค ตัวละครหลักทุกตัวเกือบเอเชียเกือบหมด แต่ด้วยแบบด้วยการกระทำบท character การต่อสู้ ชีวิตประจำวันผมรู้สึกว่ามันมันไม่รู้สึกอะบรรยากาศด้วยบรรยากาศด้วย แต่เรื่องนี้ทำได้ดีมาก ทุกอย่างผมรู้สึกได้ถึงความเป็นเอเชีย ความเป็นจีน ความเป็นฮ่องกง หนังกำลังภายในหนังเฉินหลง มีมุกตลก เออมันใจมากเลยนะ เออผมผมชอบเรื่องนี้มาก ผมโดนมาก ผมบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้สวยๆนะครับกำลังภายใน อาวุธต่างๆอ่ะ คือมันลงตัวมากครับ พูดมาขนาดนี้แล้ว ทุกคนคงรู้คะแนนหลังดูแล้วนะครับ ผมให้ห้าดาวครับ นี่คือหนังห้าดาวเรื่องแรกนะครับของช่องเรา ปรบมือครับ สำหรับผมอ่ะมันมันสนุกจริงๆนะเป็นการกลับเข้าไปสู่โรงภาพยนตร์ที่ ที่ดีอ่ะเออคือเรื่องแรกก็คือ อะไรวะทีมพีชีพใช่ไหม Suicide Squad ก็ไปดูก็เฮ้ยสนุก แล้วพอมาดูเรื่องต่อมาก็คือชางชีเฮ้ยสนุกเข้าไปอีกอ่ะ เออคือมันทำให้เรารู้สึกบวกกับหนังเรื่อยๆเรารู้สึกคิดถึงโรงหนังขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ ผมแนะนำให้ไปดูในโรงจริงนะชางชีอ่ะ อืมจริงๆดูในโรงบางคนอาจจะรอดูใน Disney Plus ใช่ไหมฮะแต่ผมแนะนำให้ไปดูในโรงเฮ้ยสนุกจริงอันนี้สนุกจริง ผมคิดว่านะหลังจบจาก Endgame อ่ะหนัง Marvel อ่ะอาจจะ drop ลงเพราะว่าเขาต้องสร้างตัวละครใหม่ไง เออสร้างตัวละครใหม่เพื่อไปในเฟสหลังๆ แต่ไม่ครับ ชางชีทำให้เราเห็นแล้วว่า Marvel ไม่ได้ทิ้งเราไปไหนเลย เขายังคง top form เหมือนเดิม เอาเป็นว่าหนังสนุกแล้วกันครับมันสนุกจริงๆครับ แต่ที่ได้คะแนนเต็มอ่ะเพราะว่ามันมันตรงจริตผมอืมมันตรงจริตผมแค่นั้นเลย หนังสนุกมากครับ ใครก็สนุกกับมันได้แต่คะแนนเต็มเพราะมันมันมันตรงกับสิ่งที่ผมต้องการและมันก็เสิร์ฟได้อย่างดีจริงๆนะครับซึ่งขอให้ทุกคนได้ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองนะครับ ใครดูแล้วชอบไม่ชอบก็มาแชร์รีวิวกันได้หรือมาแชร์คะแนนกันก็ได้นะอันนี้ผมก็อยากฟังทุกคนว่าทุกคนชอบเรื่องนี้แค่ไหน และก็มี end credit สองตัวนะครับใครที่รอดู end credit ก็ ดูให้ครบนะครับเพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับสำคัญต่อจักรวาลมาเวลมากนะครับส่วนวันนี้ผม SunSay คงต้องขอ say goodbye ลาไปก่อนแล้วล่ะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนวันนี้บ๊ายบุยครับ